สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เรื่องเล่าปรัมปรา รายการที่จะพาคุณเดินทางย้อนอดีต ไปกับเรื่องราวเล่าขานที่เป็นตำนานตั้งแต่โบราณกันนะครับ
สวัสดีค่ะ และเรื่องราวที่เราจะเปิดตำนานกันในวันนี้ เป็นเรื่องของสตรีผู้หนึ่งที่ ความงามของเธอนำมาซึ่งเรื่องราวที่ทั้งน่าหลงใหลและน่าเศร้าที่สุดเรื่องหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์วรรณคดีไทย เรื่องราวของนางกากีค่ะ
แค่เอ่ยชื่อขึ้นมา หลายท่านคงนึกถึงภาพของหญิงงามล่มเมือง แต่คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่า อะไรคือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของโศกนาฏกรรมทั้งหมด วันนี้เราจะใช้เนื้อหาจากตำนานมาเจาะลึกถึงหัวใจของแต่ละตัวละครกันครับ
เรื่องราวของเราเริ่มต้นณกรุงพาราณสีอันรุ่งเรือง ที่นี้ปกครองโดยท้าวพรหมทัตกษัตริย์ผู้เข้าสู่ปัจฉิมวัยแล้ว พระองค์มีพระมเหสีนามว่ากากี สตรีที่ความงามของนางเป็นที่กล่าวขานไปไกลถึงสามโลก ผิวพรรณผุดพองดังทองทา กิริยามารยาทอ่อนช้อย แต่สิ่งที่พิเศษยิ่งกว่ารูปโฉมภายนอก คือกลิ่นกายอันเป็นเอกลักษณ์ของนางค่ะ กลิ่นหอมที่จรุงใจราวกับดอกไม้ทิพย์ ซึ่งว่ากันว่าหากชายใดได้สัมผัส กลิ่นนั้นจะติดตรึงในความทรงจำไปถึงเจ็ดทิวา
ในราชสำนักแห่งนี้ ชีวิตของนางกากีดูเหมือนจะสุขสงบ แต่ลึกลงไปอาจมีความเดียวดายซ่อนอยู่ ด้วยพระสวามีนั้น โปรดปรานการละเล่นหนึ่งเป็นชีวิตจิตใจ นั่นคือ สกา และคู่เล่นของพระองค์ก็ไม่ธรรมดาเลยครับ เขาคือพญาครุฑเจ้าแห่งเวหาผู้ทรงฤทธานุภาพ ที่มักจะแปลงกายเป็นมานพหนุ่มรูปงาม นามว่านาฏกุเวร ลงมาท้าประลองฝีมือกับพระองค์เป็นกิจวัตรทุกเจ็ดวัน
และแล้ววันแห่งโชคชะตาก็มาถึง เมื่อท้าวพรหมทัตกำลังเพลินอยู่กับเกมสกาจนเลยเวลาที่เคยปฏิบัติ นางกากีจึงเกิดความสงสัย เมื่อได้ฟังนางกำนันบรรยายถึงความสง่างามของมานพหนุ่มผู้นั้น ในมิงของนางกากี บางทีไม่ใช่แค่ความใคร่รู้ แต่อาจจะเป็นความโหยหาที่จะได้เห็นสิ่งแปลกใหม่นอกเหนือไปจากชีวิตในวังที่จำเจ นางจึงตัดสินใจไปแอบทอดพระเนตรที่ประตูห้อง
ในจังหวะที่นางสอดส่องสายตามองหา เป็นเวลาเดียวกันที่มานพหนุ่มเงยหน้าขึ้นจากกระดานสกาพอดี พันสายตาของทั้งสองก็สบกันเข้าโดยบังเอิญ ราวกับมีกระแสไฟฟ้าแล่นผ่าน ต่างฝ่ายต่างเกิดอาการหวั่นไหวหวาบวามอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน
แต่นางกากีนั้นสำนึกในสถานะของตนได้เร็วกว่า นางรู้ดีว่าเป็นข้าบาทของท้าวพรหมทัตจึงรีบตัดใจแล้วหันหลังกลับเข้าไปในตำหนักดังเดิม ทว่าภาพดวงตาคมกล้าของชายผู้นั้นยังคงติดตรึงในห้วงคำนึงอยู่
แต่สำหรับพญาครุฑกลับไม่เช่นนั้นครับ ในมุมของพญาครุฑการได้สบตากับนางกากีเพียงครั้งเดียวทำให้สมาธิในการเล่นสกาของเขาหายไปหมดสิ้น ในหัวใจของวิหกกึ่งเทพผู้ยิ่งใหญ่ มีแต่ภาพของนางและความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะได้นางมาเชยชม เขาเก็บอาการไว้ไม่อยู่จนท้าวพรหมทัตเอ่ยทัก พญาครุฑจึงทูลลาโดยอ้างว่ารู้สึกไม่ปกติ
และทันทีที่ลับสายตาคน สัญชาตญาณดิบของพญาครุฑก็เข้าครอบงำหัวใจ เขาไม่ลังเลที่จะทำตามความปรารถนาของตนเองอีกต่อไป เขารีบหาที่ลับตาคืนร่างเป็นพญาครุฑอันน่าเกรงขาม แล้วสำแดงเดชกางปีกบังแสงอาทิตย์ บันดาลให้เกิดพายุใหญ่ปั่นป่วนไปทั่วทั้งเมืองพาราณสี
ในท่ามกลางความโกลาหลนั่นเอง พญาครุฑได้บินเข้าไปตะครุบร่างของนางกากีที่กำลังตื่นตระหนก แล้วพาโผบินขึ้นสู่วิมานฉิมพลี ในมุมของนางกากีตอนนั้น คงมีแต่ความตื่นตระหนกจนสิ้นสติ เมื่อรู้สึกตัวอีกที ก็พบตัวเองอยู่ในอ้อมกอดของชายที่เพิ่งเคยเห็นหน้ากันเพียงครั้งเดียว ณ วิมานทิพย์ที่งดงามแต่แปลกแยก นางเหมือนลูกไก่ที่อยู่ในกำมือผู้อื่น หมดหนทางที่จะขัดขืนต่อรอง จำต้องตกเป็นชายาของพญาครุฑด้วยสถานการณ์ที่บีบบังคับ
ทางฝั่งพาราณสี หลังจากเหตุการณ์วิปริตผ่านพ้นไป พระเจ้าพรหมทัตจึงทรงทราบว่า พระมเหสีได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย พระองค์สั่งให้ทหารค้นหาจนทั่ววัง ก็ไม่เห็นแม้แต่เงา กษัตริย์ชราเกิดความเศร้าโศกเสียใจจนหมดสติ เมื่อฟื้นขึ้นมาจึงปรึกษากับนาฏกุเวร คนธรรพ์ผู้ภักดี ว่าควรทำประการใดจึงจะได้นางอันเป็นยอดดวงใจกลับคืนมา
นาฏกุเวรผู้ชาญฉลาดและสังเกตการอยู่ตลอด ได้กราบทูลข้อสันนิษฐานของตนว่าน่าจะเป็นฝีมือของพญาครุฑ และด้วยความภักดีเขาจึงรับอาสาในภารกิจที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้นี้ ภารกิจการเดินทางสู่ป่าหิมพานต์เพื่อชิงตัวพระมเหสีกลับคืนมา
ท้าวพรหมทัตสิ้นหวังและหมดหนทาง จึงได้แต่ฝากความหวังทั้งหมดไว้กับคนธรรพ์ผู้ภักดีเพียงคนเดียว แต่วิธีการใดเล่าที่จะพามนุษย์ธรรมดาเดินทางไปถึงวิมานของพระยาครุฑได้ ภารกิจที่นาฏกุเวรรับอาสานั้นจะสำเร็จหรือไม่ และอะไรจะรอเขาอยู่เบื้องหน้า
ติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าของเรื่องเล่าปรัมปราสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ